ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเสียงวิหคค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณาภรณ์ได้สร้างผลงานได้ออกมาแสดงให้พี่น้องได้เห็นได้ฝากความรักความปรารถนาดีให้กับแฟนคลับ FC อย่างล้นหลาม แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็ได้ออกมาสร้างความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้กับแม่แม่แฟนคลับ FC ได้ยิ้มแบบไม่หุบเลยพี่น้องถือว่าอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็ได้รับของขวัญนะคะ จากแม่แม่แฟนคลับ FC เป็นมาลัยของขวัญปีใหม่นะคะ จากบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนำทีมโดยพ่อบีบอสซึ่งไม่เคยขาดเลยสำหรับพ่อบีบอสทุกเทศกาลต้องมีมาลัยให้กับลูกสาว ถือว่าเป็นบ้านฮักที่อบอุ่นที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะ พี่น้องได้ไปมอบเป็นมาลัยให้กับลูกสาวอ๊ะอายสกุณาภรณ์เป็นอย่างที่น่ารักอบอุ่นมากๆ แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็ได้ออกมาขอบคุณไปยังแม่ๆแฟนคลับ FC นะคะทุกๆคนนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนถึงท้ายปีเลยนะคะอ๊ะอายก็ออกมาขอบคุณไปยังแฟนคลับ FC บ่ว่าสิเป็นแม่ๆบ้านฮักต่างๆแล้วก็แม่ๆทางด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ที่ไม่เคยทิ้งเด็กคนนี้เลย ยังคอยติดตามคอยสนับสนุน support เด็กคนนี้ แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะ สุดนะคะ ทางด้านน้องอ๊ะอายก็บอกว่ากราบขอบพระคุณแม่ๆพ่อๆด้านหน้าเวทีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆ FC ทางด้านหน้าเวที และทางหน้าจอมีแต่ความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณที่รักและ support เด็กคนนี้นะคะ หนูจะตั้งใจฝึกฝนและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น และตั้งใจทำผลงานของตัวเองออกมาให้ดี ผิดพลาดประการใดหนูต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณจากใจอ๊ะอายสกุณาภรณ์นี่คือสิ่งที่อีหลาได้ออกมาขอบคุณ ไปยังแม่แม่แฟนคลับ FC นะคะ แล้วมื้อนี้พี่น้องขาน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะ ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ได้รับกระแสนิยม ตลอดปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เป็นอีหยังที่แม่แม่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับเด็กคนนี้นะคะ น้องอ๊ะอายไม่เคยทำให้แม่แม่ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ไหนก็มีแม่แม่แฟนคลับล้นหน้าเวที ยัดเยียดแออัดเข้าไปเบียดเสียดกันเข้าไปเพื่อที่จะเข้าหาเข้ามอบมาลัยเข้าไปให้ทิปมือเข้าไปให้มาลัยของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับอีหลาถือว่าเป็นเด็กน้อยที่สร้างพลังศรัทธาให้กับแฟนคลับ FC ได้อย่างต่อเนื่องพี่น้องคะหวังว่าปี 69 อ๊ะอายสกุณาพรก็ยังคงติดหนึ่งในขวัญใจแม่ๆเหมือนเดิมแม่ยิ่งรักยิ่งเมตตาเด็กคนนี้เพราะว่าน้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่มีเสน่ห์พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเป็นเด็กที่ไม่หยุดพัฒนาเป็นเด็กน้อยที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นเด็กน้อยที่มีความมุมานะอดทนเป็นพิเศษสำหรับเด็กคนนี้เป็นอะไรที่เกินวัยเกินความ เกินอายุมากๆความสามารถความพิเศษความขยันความอดทนภายในตัวสกุณาพรคือเกินเด็กอายุ13ขวบพี่น้องคะปีนี้ก็เลยออกมาสรุปโดยย่อตั้งแต่เริ่มต้น เปิดฤดูกาลมาจนถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่พี่น้องคะได้ออกมาเว้าถึงน้องอ๊ะอายโดยตรงพี่น้องถือว่าน้องเป็นคนที่สร้างปรากฏการณ์มากๆเป็นอะไรที่ฟีเวอร์ตลอดน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ถือว่าเป็นคนที่ทำให้แม่ๆแฟนคลับ FC มีรอยยิ้มตลอดพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าจอหรือว่าหน้าเวที สิ่งที่แม่ๆแฟนคลับ FC ได้รับก็คือรอยยิ้มคือความสุขที่เด็กคนนี้ได้สร้างตำนานสร้างไว้ให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งพี่น้องคะแล้วช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ระยะยาวๆมานี่พี่น้องคะได้มีโมเมนต์ใหม่ๆของพ่อจ๋าลูกจ๋าออกมาทำจ๋าลูกจ๋าได้มาสร้างคอนเทนต์ให้กับแม่ๆแฟนคลับ FC ได้เห็นเป็นสิ่งเป็นอย่างที่น่ารักมากๆพี่น้องคะระหว่างพ่อลูกคู่นี้มีหลายๆอย่าง ที่เฮ็ดให้เฮาได้มีความสุขในใจนะคะแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้องคะ หาเฮ็ดหาสร้างขึ้นสำหรับหมอลำเสียงวิหคช่วงกลางๆเดือนว่าหันกับเป็น ของซันตาคลอสนะคะพี่น้องคะเป็นโมเมนต์เป็นมุกเป็นการละเล่นตรงนั้นแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องคะแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มก็มานะคะสำหรับความน่ารัก ของย่านุอ๊ะอายแล้วก็พ่อจ๋าค่ะเพิ่นได้แต่งตัวเป็นรูปกล้วยหอมออกมาสร้างความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถือว่าเป็นอะไรที่ ไม่หยุดพัฒนาพ่อจ๋าก็เป็นคนที่มี มุมมองมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่ซ้ำแบบ แต่ละวิกแต่ละเวทีมีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาให้เราเห็น ให้เฮาประทับใจอยู่ตลอดพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาประมวลภาพหรือว่ามาเว้าถึงตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลยันถึงปิดถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถือว่าน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็เป็นเด็กที่มีกระแสอย่างต่อเนื่องนะคะ ท้ายสุดสุดท้ายคลิป ก็ขอขอบคุณไปยังวงหมอลำเสียงวิหค แล้วก็ขอบคุณไปยังน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสได้ทำงาน ได้เฮ็ดงาน ได้มีโอกาสได้นำคลิปนำวิดีโอต่างๆนำเรื่องราวต่างๆ ที่แต่ละวันที่หมอลำเสียงวิหคไปทำการแสดงเฮาก็มีข้อมูลมีแนวมาเว้าให้แฟนคลับ FC ได้ฟังก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณสำหรับหมอลำเสียงวิหค ส่วนอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็เป็นการต่อยอดบุญของน้องที่หลายๆคนได้นำคลิปนำวิดีโอของน้องไปสร้างรายได้ ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเช่นกันกะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกป้องรักษาทีมงานหมอลำเสียงวิหคให้เจริญรุ่งเรือง รวมถึงน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ด้วยนะคะกะให้อีหลาเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปทางใดแสดงอยู่ไสก็มีแต่คนรักคนเมตตา มีแต่คนฮักคนแพงนะคะอนาคตข้างหน้าของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ขอให้หนูเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย ขอให้อ๊ะอายสกุณาภรณ์เป็นที่รู้จักของคนทั่วฟ้าเมืองไทยอ๊ะอายสกุณาภรณ์ชื่อนี้จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปแล้วเราก็ขอบคุณทางเพจและช่องของยายสิทธิ์เองก็ขอบพระคุณไปยังหัวหน้านกพงศกร หัวหน้านุด้วยนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ทำข่าวเกี่ยวกับต่างๆที่วงได้ไปทำการแสดงและก็ได้นำคลิปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยในบางโอกาสนะคะ เพราะว่าเป็นการผิดพลาดในการทำงานจังใดกะ ขอให้ทั้งสองบอสอย่าถือสานะคะพี่น้องสำหรับอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็ขอบคุณขอให้อีหลาเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ